อ่ะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมกับรายการ Tobix Gamer นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ อี พี ที่ สี่แล้วนะครับผมก็ในที่สุดก็มาแล้วนะครับผมนะครับผมนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่เรา คิว แอนด์ เอ อี พี สี่นะครับผมก็มาแล้วนะครับผม มาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมมาคำถามแรกครับผม จากตาเสื้อแดงหน้าเธอนะครับผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง เคยโดนคนในห้องด่าไหมครับ ก็อืมเคยโดนด่าไหมครับ คือก็เคยโดนด่านะโดนด่าทำไง ผมก็แบบเฉยๆไม่ต้องทำอะไรมากมายอยู่นิ่งๆแค่นี้แหละด่าไปเป็นพันเป็นร้อยผมก็ช่างมันก็นิ่งเฉยๆได้นะสองเคยเปิดหน้าในช่องไหมก็ ก็เคยเปิดนะเมื่อก่อนตอน sub ประมาณอ่า สิบ sub ยี่สิบ sub สามสิบ sub ห้าสิบ sub แค่เนี้ยเคยเปิดนะเมื่อก่อนแล้วก็ร้อยยี่สิบห้า sub ก็เปิด ต่อมาไม่เปิดต่อเลยนะครับผม ใครที่เห็นใครเห็นหน้าผมก็ ไม่รู้ยังไงดีนะครับผมหาเอาหาเอาเองนะครับโอเคจบ สามอยากเห็นอยากเห็นคลิปแรกอ๋อถ้าอยากเห็นคลิปแรกก็ตามตามนี้นะครับผม ก็น่าจะเป็นนั่นก็คือคลิปแรกนะครับผมโอเคไปหาดูได้นะครับผมมีหน้าผมด้วยนะโอเคนะ แต่คลิปที่ก็เยอะนะคลิปค่อนข้างเก่าๆค่อนข้างจะปัญญาอ่อนหน่อยครับคลิปเก่าๆตัวเองก็โคตรปัญญาอ่อนเลยเก่าๆอะไรเนี่ย สี่อนาคตจะกลับมา cast ไหมครับเอาชีวิตรอดอีกไหม ก็ก็มีโอกาสจะกลับมา cast ไหมครับเอาชีวิตรอดอยู่นะรอติดตามเลยว่าจะกลับมา cast จริงหรือเปล่าสำหรับไหมครับเอาชีวิตรอดโอเคนะ โอเคคำถามต่อไปนะครับผม คำถามต่อไปจากกายทีวีนะครับผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง ไม่ชอบวิชาอะไรมากที่สุดหรอครับ ก็วิชาที่ไม่ชอบมากที่สุดงั้นหรออืม คณิตศาสตร์นะครับผมมากที่สุดแล้วไม่ชอบนะ ไม่เก่งเลขสมัยประถมเนี่ยโคตรเก่งเลยพอมัธยมโคตรกากเลยครับโคตรโง่เลยโอเคนะ สองทำอาหารอะไรเป็นมั่งครับก็ ทำได้อย่างเดียวทำได้ไม่กี่อย่างครับ หนึ่งมาม่าสองไข่เจียวสามไข่ดาวแค่นี้แหละจบ สาม อยาก sub เยอะๆทำไง ก็ถ้าอยาก sub เยอะๆครับก็แบบ ขยันทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เยอะเองครับขนาดผมขยันตั้งสี่ปีก็มาถึง สองพัน ได้แค่นี้แหละจบ สี่พี่ดูอนิเมะที่ไหนมั่งครับ ก็อนิเมะที่ผมดูงั้นเหรอ ก็ส่วนใหญ่ผมจะดูในแอปผ่านแอปเอ่อ เอ ไอ เอส Play Netflix แอปซับนรกโคตรโคตร เอ็ม ยู เอส อี Thailand นะครับผม แล้วก็ เอ็ม ยู เอส อี Asia นะครับผม แล้วถ้าเรื่องไหนไม่มีให้ดูในถูกลิขสิทธิ์ล่ะทำไง ก็ผมมีสองมุมนะครับผมก็แบบมุมที่หนึ่งคือ รอรอถูกลิขสิทธิ์นะครับผม แล้วมุมที่สองล่ะ ก็ขอสายมืดนิดนึงครับก็ดูในเว็บเถื่อนแค่นี้แหละ โอเคนะ ผมสารภาพนะครับ ขอโทษคนดูอนิเมะของถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับผม คือ อันที่จริงมันไม่มีในถูกลิขสิทธิ์ไง โอเคครับ โอเคก็ตามต่อไปจาก โทบิเกมเมอร์ วี ทู นะครับผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง พี่ชายอายุเท่าไหร่คะอยากถามอีก ก็ประมาณ สิบหกแล้วครับผม โอเค สอง ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ คอมพิวเตอร์ ศึกษานะครับผม สาม เกิดวันที่เท่าไหร่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่ ใช้มือถือรุ่น แรม เอ้ย แรมรวมเท่าไหร่ ก็ใช้รุ่น Xiaomi Redmi เก้า ROM หกสิบสี่ แรม สี่จิก แค่นี้แหละครับผม
โอเคนะครับผมคำถามต่อไปนะครับผม
คำถามต่อไปจากยอนทีวีนะครับผม คิว แอนด์ เอ มีอนิเมะที่ดองไว้กี่เรื่องครับ ก็มีกี่เรื่องก็ตามภาพนี้เลยนะครับผม อันไหนที่เขียนว่าดูยังไม่จบเลยแปลว่านั่นแหละยังดูไม่จบแล้วก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับผม มาคำถามที่สองทำไมถึงชอบอิชาใน อาร์ วี ครับ อืมทำไมถึงชอบเล่นอิชาใน อาร์ วี ย้อนหรอ ก็ใส่ภาพนี้เลยนะครับ คือผมก็ดูไปดูมาเหมือนจริงนะผมว่านะโคตรเหมือนนะก็เหมือนนะผมก็เลยลองซื้อมาเล่นปุ๊บชอบเลยอิชาก็ติดไอ้มีเรื่องนี้เลยนะผมอิชาเลยโหสุดยอดเลยจริงๆทำเหมือนมากเลย แต่ไม่เหมือนตรงที่ทรงผมสัตว์เลี้ยงชุดแค่นี้แหละจบ สามรู้จัก อาร์ วี ได้ไง ก็ผมรู้จัก อาร์ วี มาจากมาจากไหนก็โฆษณาของ อาร์ วี เลยครับผมคือเก่าแล้วนะผมจำไม่ได้ว่าอันไหนนะครับผม ต่อไปคำตอบที่สี่มีแฟนยังยังถามมาเลยนะ ก็มีแฟนยังก็เอาผมให้เฟซไปค้นหาว่าผมมีแฟนยังโอเคนะจบโอเคคำถามต่อไปจากเอ่อชื่อยาไปผมจำไม่ได้ครับผม Q and A หนึ่งเคยใช้โทรศัพท์รุ่น cast เกมครับอ๋อก็แบบน่าเป็นเคยที่ใช้ cast เกมใช่ไหมครับก็อืมเครื่อง True Moon S นะครับผมคือ True Moon S เครื่องเก่าแล้วนะห้าร้อยบาทนะครับผมสองเครื่องที่ของก็ A A S A S ลาว่าอะไรจำไม่ได้นะครับผมสาม Oppo เอฟ วัน สี่ Vigo ห้า Xiaomi Redmi เก้าครับผม สองชอบดูอะไรมากที่สุดครับเอ่อ อันที่ผมชอบดูมากที่สุดอะไรเหรอ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะแค่นี้แหละจบ ส่วนใหญ่ดูแต่อนิเมะนะครับผมทุกวันนี้นะครับผม สามเคยดูอนิเมะเรื่องน้องโล่ใส่แท้งไหมครับ ก็เคยดูนะครับผม ตอนนี้ช่องเอ่อ เอ็ม เอส อี Thailand เอามาฉายแล้วนะ ในไทยนะ ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเอามาฉายแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมค้างอยู่ที่ตอนที่สี่อยู่เลย ยังไม่ดูเลยที่เหลือโอเคเดี๋ยวผมไปดูต่อละนะ โอเคคำถามที่สี่นะครับผม อยากเห็นเสียงจริง โอ้โห เสียงจริงขนาดนี้เลยโอเค เดี๋ยวลองทำดูว่าเผื่อทำได้นะ เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม ก็คือเสียงจริงของผมนะครับผม โอเคนะ ฮัลโหล คำถามต่อไปนะครับผม คำถามจาก อ่าอ่านยังไงวะอ่านไม่ออกกับไฟด้วยนะครับผมโอเค คิว แอนด์ เอ หนึ่งอนิเมะเรื่องอะไรที่ดูแล้วเสียน้ำตา อืม เรื่องที่ดูแล้วเสียน้ำตางั้นเหรอ หนึ่ง อาโนอานะครับผม หนึ่งคือ เรื่องนี้เสียน้ำตาเยอะที่สุดแล้วแหละนะครับผม คือเสียกระดาษทิชชู่ไปตั้งสามกว่าแผ่นสุดยอดเลย เสียน้ำตาอย่างนั้นนะโอ้จบแล้ว เรื่องต่อไปนะครับผมสอง Your Name หลับตาฝันถึงนายกหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ หลับตาฝันถึงชื่อเธอนะครับผม คือเรื่องเนี้ยก็เสียน้ำตาเหมือนกันนะ เสียนิดนึงนะครับผม คือเรื่องนี้ผมก็ได้ดูแบบเสียน้ำตาเกือบเสียแล้วนะครับ เสียแค่กระดาษทิชชู่ไปหนึ่งแผ่นเอง ถ้ามาดูต่อที่โรงเรียนอีก โห น้ำตาไม่ค่อยไหลเลย สามใช้แอปอะไรตัดต่อบ่อยที่สุด ก็ไอ้ที่ผมใช้ตัดต่อบ่อยๆทุกใช้มาถึงทุกวันนี้ก็คือเอ่อ KineMaster ครับผม เป็นเวอร์ชันแบบของ Diamond นะโหลดมีโหลดฟรีอยู่นะ ใน YouTube ไปโหลดหาไปหาโหลดไปหาโหลดกันได้นะครับผม คำถามที่สี่ กลับมาพากย์นรกกับอนิเมะมังงะตอนไหน ก็ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ว่างกันพากย์สักเท่าไหร่นะ แบบไม่มีเวลาพากย์เลยเว้ย ช่วงนี้ติดเรียนติดอะไรติดงานเยอะหน่อยนะโอเคนะครับผม โอเคคำถามต่อไปนะครับผม คำถามจากเอ็นชัดคอมีนะครับผมคำถามจากเพื่อนผมเองนะครับผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง ทำไมถึงลูลิก ถึงผิดกฎหมาย อืมทำไมถึงผิดกฎหมายงั้นเหรอ โอเคครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไมถึงผิดกฎหมายนะครับผม คือแบบผมลงผมลงทุนหาอะไรวะ ลงทุนแบบเข้า Google หาแล้วไม่เจอเลยครับผม แบบทำไมถึงผิดกฎหมาย ลงทุนหาอะไรก็ไม่เจอครับผม ขอโทษนะครับผมนะ ใครที่หาเจอก็บอกด้วยนะครับผม สอง อา คือแรงบันดาลใจให้เราชอบลูริ อืม แรงบันดาลใจอะไรทำให้ชอบลูริกันหรอ อืม แรงบันดาลใจทำให้ถึงชอบลูริกันเหรอ อืม ง่ายดีครับผม น้องน่ารักดี น้องหน้าอกเล็ก น้องตัวเล็ก น้องน่ารัก น้องหน้าอกเล็ก แค่นี้แหละจบอยากพากลับบ้าน จบครับผม แถมฉากอ้อนโคตรโคตรได้ฟินใจมาก อืม
ごめんね、お姉ちゃん。いい子になるから、もう怒らないで。買って、買ってください。
ถ้าได้สามถ้าได้อยู่กับโลลิสอนสอนจะทำอะไร ง่ายครับผม อืม พาน้องไปกินข้าวพาไปเดินเล่น พาห้องนอนแค่นี้แหละครับผม สี่ ถ้าลูลิกถูกกฎหมายจะเป็นยังไงเหรอ ก็อืม ง่ายมากครับ มีคนเอาเข้าบ้านเยอะแน่นอนตำรวจแบบแบบไม่รู้ยังไงดีวะตอบยังไงดีวะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะโอเคคำถามต่อไปนะครับผมจากโอดี้ซังเกมเมอร์ครับผมหนึ่ง คิว เอ หนึ่งเคยปั๊ม sub ไหม ก็เคยนะ ตอนทำช่องใหม่ๆอ่ะ ตอนแรกจำได้ผู้ติดตามผมประมาณห้าคนใช่ไหมอีกห้าคนก็ผมเริ่มสมัครบัญชีใหม่ห้าบัญชี แล้วก็กลายเป็นสิบคนแค่นี้จบ ง่ายมาก สองอยากหล่อทำไง ก็ ออกกำลังกายเยอะๆ ล้างหน้าบ่อยๆ เอ่อซื้อครีมมาเยอะทาหน้าเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวก็หล่อเองนะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หล่อเอง อีกอย่างเสียงต้องหล่อๆด้วยนะครับผม สามขอสามเกมที่เล่นบ่อยสุดหน่อย โอเคครับผม หนึ่ง อาร์ โอ วี สอง คีระแฟนตาซีนะครับผมสาม ก็ เอ่อไม่บอกแล้วกันนะ ให้ทุกคนทายว่าผมเล่นเกมอะไรเกมที่สามนะครับผม สี่เล่นเกมแต่งตัวหน่อย เอ้ยนี่ผมไม่เล่นนะ ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เล่นผมไม่เล่น โอเคนะครับผม คำถามสุดท้ายนะครับผมจากชาโลเชียเอฟนะครับผม คิว เอ หนึ่งเคยอ่านดูจินไหมครับ อืม เคยอ่านครับผมอ่านทุกวันแหละนะครับผม สองชอบอนิเมะอะไรที่สุด รับน้องกระต่ายสักแก้วไหมคะ มีชายอยู่นะ ช่อง เอ็ม เอ ส ดี Thailand ตกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เรื่องนี้ผมดูจบทุกซีซั่นเลยนะ ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง The Movie โอ วี เอ ภาคสามดูจบหมดแล้ว สาม พี่เคยพูดคนเดียวไหม ก็เคยนะ ตอนว่างๆแบบไม่มีใครมาไม่มีใครมาว่ะทำไงวะ ก็เลยคุยคนเดียวไปทำเสียงไปเรื่อยๆพี่พี่เออเบอร์ไว้แค่นี้ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็แบบคนคุยด้วยนะครับ นี่ดีดี สี่ชอบอ่านมังงะเรื่องอะไรครับ อ่านถึงตอนที่เท่าไหร่แล้ว อ๋อ มังงะที่อ่านชอบอ่านนั่นเหรอ เป็นมังงะของรับน้องกระต่ายนี่แหละนะ อ่านหมดทุกตอนที่เรียบร้อยแล้วนะ จากตอนหนึ่งมาจนมาจนถึงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ แต่ตอนที่ร้อยยี่สิบก็จะมาแล้วนะครับผม น่าจะมาตอนแบบปีหน้านี่แหละ โอเคนะ จบแล้วเขียน ดี อี พี สี่ นะครับผม โอเค โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคำถาม คิว แอนด์ เอ อี พี ที่สี่นะครับผม บางบางครั้งผมก็พูดเร็วไปหน่อยก็มีบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยบางทีก็มีบางอ่ะมีแบบพูดผิดมั่งอ่านผิดมั่งแล้วก็อ่านเร็วไปหน่อยก็มีนะครับผมเป็นบางช่วงนะ ก็ สำหรับใครที่อยากให้มี อี พี ห้าก็ รอได้เลยครับผมไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับผมเคก็นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับบ๊ายบายจุ๊บ